สวัสดีครับ สมชายมณี เอ็ม ซี ศูนย์โคดนะครับ วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับแม่แม่จ๋าโอ้ยไม่ต้องไปไกลแล้ว
ดูตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนี่กับควานแจ็คครับผม
โดรนโดรนนะครับขึ้นโดรนตอนนี้
ขึ้นโดรน
ดูสถานการณ์
รายงาน
อัปเดตอัปเดตล่าสุดวันที่เท่าไหร่เวลาวะดูดีกว่า
นี่เบิ้งอยู่ โอ้ย
มา
บลอดบ่ล่ะ
ทีมงาน
ดูทีมงานเดี๋ยว
โอ้ย
คุณหมอหน่อยคุณหมอรู้ได้กินอะไรหรือเปล่า
โอ้ยบ่เหลือดอกมานี่นี่ครับต้องใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับ
อากาศยานเทคโนโลยี ที่ทันสมัยครับผมอากาศยาน
ขึ้นบินข้างบนนะครับ
ชัดเจนมากเลย
ปังพา
โอ้ปังพา
นี่ครับ
วันนี้ตาช้างตาช้างหลุดไปอยู่ไหนนี่ใช้ตัวนี้
ฟังซิม ยูคาปูเมือเนี่ย
อืม
โอ้ my god
ระยะระยะก็ประมาณครึ่งโล
ใช่
เรา
ห้าร้อยเมตรได้ครับ
ใช้โดรนนะครับ บิน
ใช้โดรนบินโดรนตรวจสภาพ
ขึ้น
นี่สโนส
อากาศ
โอ้
ทุกวันนี้อัปเดตล่าสุดครับผม
ให้ตายสิ นี่มันชัดๆเลยครับพี่น้องครับ
น้ำชัดๆเลยครับตายครับท่วม
โอ้ นี่ได้รับความอนุเคราะห์จาก
แกลบก็ไม่มีจะกินเลยครับปีนี้ครับผมท่วมสองปีซ้อน
เนี่ยปังซองเนี่ยพวกเขาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ไอ้นี่ปังนี่ปังซองผม
นี่ใช้
ปังซอง
นี่ปังซองอยู่ทางนี้
โดรนบินนะ
ปังซองตายไปก่อนเขา
โอ้ตายแล้ว
อายุคาใครอะอยู่ตรงนั้นอายุคาใคร
ยูคาของยายนี่ดิ
ไหนดูดูตรงนั้นแจ็คดูตรงตรงวังทะลุได้ไหม
ยายอะไร
วังทะลุไปไม่ถึง
ไม่ถึงโอ้ไปไม่ถึง
นี่วังทะลุ
ยายสาวยายมวนเออยายสาวยายมวนนั่น
นี่เราใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับ คือโดรนนะครับวิ่ง
เออ อากาศยานไร้คนขับแต่เรามีคนบังคับ
ครับคือคือนี่ฮะ
มีคนบังคับ
นี่ฮะ
เดี๋ยวพวกเราไปไม่เป็น
จุ๊บแจง Family นะครับจุ๊บแจง Family นะครับ
นะผมบังคับผมอาจจะทำให้อากาศยานตกลง
นี่ คือ
อันนี้ของนาลุงไม้เนี่ยสิบไร่เนี่ยตรงนี้
โอ้ยตายแล้ว
สิบไร่น้ำท่วม
จะรอดไหมเนี่ย
ที่พี่ที่เสือทำเนี่ยตรงนี้
อืม
นี่นี่น้ำมูลเนี่ย
จะรอดไหมเนี่ย
ไปไม่ถึง
ดูดูควานแจ็คว่ารอดไหม
น่าจะไม่รอดนะ
รอดไหม
เพราะมันมันมันขึ้นแต่มันขึ้น
เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อน้ำนี่มัน
วันตอนนี้สูงมากเนอะ
อันนี้พุงโปเลยพุงโปนี่
เนี่ย นี่พุง
นี่พุงโป
อันนี้ใช้ใช้ใช้โดรนบิน
ใช้โดรนบิน
นี่พุงโป
เนี่ยประมาณห้าห้าร้อยเมตรครับครึ่งโลนะครับผมดูซูมเข้ามาสภาพน้ำท่วม
อันนี้ก็นี่นอนอ่านอนดี
นอนดีนี่คือนอนดี นอนดันดีนี่
นอนดันดี
เธอไปก็เดี๋ยวจะไปในวังทะลุ
นี่ก็นายีเดช
เออเดี๋ยวดันไปวังทะลุครับผมเดี๋ยวเข้าไปวังทะลุเลย
วังทะลุไปไม่ถึงนี่
ไปไม่ถึงไหมเข้าสารปูตาไหม
ไปยังไกลเลย
ถึงนั่นไกลแล้วนะ
ก็ก็
สองกิโลแล้วเกือบ
คืออัปเดตสถานการณ์นะครับ น้ำท่วมนะครับของ
ห้าร้อยเมตรเนี่ยออกไปได้ห้าร้อยเมตร
ของ หมู่บ้านช้างเรานะครับ
โอ้สุดยอดของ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 เขาดีจริง ๆ ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือไม่ต้อง
เนี่ยดูฟัง
มอเตอร์ไซค์วิ่งก็ได้แค่เห็นแค่แค่แค่บางส่วนนะครับ อันนี้คือ
มันจะช่วยเรื่องการส่วน
ครับเห็นข้างบนนะ
ช้างหลุดเนาะ
ครับ
ช้างหลุดอะไรเราช่วยได้ปึ๊บ
ช้างวิ่งหนีนะครับหรือช้างหลุด
คนเรา
เข้าไปในป่า
ไม่เห็นว่าไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนป่าไหนอะป่า
อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับกับควานแจ็คด้วยนะครับ ควานแจ็คนะครับกับ
สุดยอดมาก
อ่า
เก่งเก่งเก่ง
อันนี้บินแบบ
น้องจุ๊บแจง Family นะ
นี่นะไม่สะเทือนเลยเนาะไม่มีการโยกอะไรเลย
ไม่
นิ่งมากเลย และจอก็ชัดเจนด้วย โอ้ของเขาดีจริง
เอาในในหัวหน้าไปนะ
ๆหัวหน้ายังไปดูหัวหน้าต่อ
อ๋อ
หัวหน้ามาสองหัวหน้าหัวหน้าหนึ่งหัวหน้าสอง
บ้านเราในวัด
นี่ควานแจ็คควานแจ็ค
ในในโบสถ์เราเอาดูซูม
ได้รับความอนุเคราะห์ครับจากควานแจ็คนะครับที่ได้
โบสถ์ แจ็คก็จะได้ยกช่อฟ้านี่แหละออกพรรษายกช่อฟ้าครับ
นี่มาแบบรีบๆนี่โบสถ์บ้านเรา
โอ้ย
ไปถึงโบสถ์แล้ว <laughs> มาวัดแล้วเมื่อกี้ไปวังตรุแล้ววันนี้มาวัดแล้ว
อันนี้ยังคือขออนุญาตการบินนะเนาะ
ก็ก็เราใช้
ขอเรียบร้อยแล้วครับผม
ไม่เกินเก้าสิบเมตร
ใช่ใช่
ความสูง
นี่ความสูง
อันนี้คือหมู่บ้านช้างของเรานะครับก็จะมี จี พี เอส นะครับ แล้วก็มีอ่า
เด็กใช้ได้ไม่อะไรเนาะ
ใช่ครับผมโอเค
ตาม ตามหา
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค้นหาอะไร ที่เบื้องด้านบนเรามองไม่เห็นไปไม่ถึง
อันนี้คือว่าเป็นข้อดีนะครับคือช้างวิ่งหนีช้างอะไรหรือว่าคนมีเหตุอ่าฉุกเฉินอะไรก็จะมี
ดีมาก อืม
ขวัญแจ็คนะครับ
หาตำแหน่ง
ครับคอย
ฉุกเฉินวิ่งราวแล้วก็ไปโจรขโมยไปหลบซ่อนอะไรเรา
ดูแล ใช่ครับ
ซูมได้หาได้
มีข้อดีเยอะแยะเลยนะครับ
ไปที่ทำงานเลยนี่
ใช่อ่า
เราไม่มีแขกตอนไหนไม่มีแขก
ไม่มี
มีแขกบ้างใช่ไหม
อันนี้รถพ่อค้า
อุ้ยตายแล้วทำไมต้องซูมไปที่แขกของเรา
ไปไม่ถึงเนี่ยไปไม่ถึงไปถึงแค่นี้เอง
อ๋อ
มันน่าจะเป็นเขตห้ามบินนะในศูนย์หรือเปล่า
ใช่ใช่โอเค
เออ
สีแดงแล้วนี่
ใช่ใช่ห้ามบิน
ห้ามบินแล้วห้ามไป
ในศูนย์คดห้ามบินครับ
ไปล่วงล้ำก้าวไก่
ใช่ใช่
ไม่มาถึงตรงนี้ทีไรสัญญาณหายทุกที
ก็ห้ามห้ามถอยนะครับโอ้ยนี่ฮะโอ้เนาะ
เอาไปเลยไปพังจอยสิแจ็คพังจอยไปถึงไหม
หมดแบตเตอรี่
พังจอยไปไม่ถึง
ไม่ถึง เดี๋ยวไปดูที่โรงรถรถแห่พี
ก็จะมีจุดที่ห้ามบินนะครับ ว่าห้ามบินตรงไหนนะครับ ถ้าขึ้นสัญญาณสีแดงใช่ไหมควานแจ็คอ่าถ้าขึ้นขึ้น
ช้างบน
ขึ้นสีแดงนะห้าม
ช้างบนก็ใกล้เคียงเลยนะ
ดูลูกชายที่ท่านหนีโรงเรียนบ้าง
ดูพังกันว่าน้ำท่วมหมดเลย
โอ้ยดูครับ
เล่นสนุกเลยเนาะเล่นมันเลยอ่ะโอ้
สนุก
ไม่ไม่ไม่ก็มีสาระ
จะได้ไปไม่ถึง
สาระบันเทิงดีกว่าสีแดงก็ห้ามบินนะ
ไปไม่ถึงนะ
ใช่โอเคโอ้
โอ้ย
เด็กน้อยมันสิเอาหนังกระติกนะนะยิงว่าได้เป็นนกหยังนะโอเคครับโอ้ยขอบคุณควานแจ็คนะครับขอบคุณครับ เอ้ยควานแจ็ค
เล่นจนคล่องหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่
รุ่นเด็กรุ่นใหม่เขาเข้าใจแต่เรา
เราคอยสอนให้
ไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอก
คอยสอนให้วิวใช้
อ่านะครับ ขอบคุณนะครับกับ
เลยแหละเนาะ
นะครับ น้องจุ๊บแจง Family นะครับผมนะครับที่ขึ้นบินนะครับสถานการณ์นะครับน้ำนะของหมู่บ้านเรานะครับว่าเป็นยังไงเนาะ
สั่งให้กลับแล้วเนี่ย
เรื่องมามันมาแล้วบนมาเองมาเองหรือเปล่า
มาเอง
มันมาเอง
เราพบกันใหม่นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีสวัสดีค
แต่อันนี้คุมเองหน่อยเพราะว่ามันเราขึ้นข้างข้างในโรงไงแต่มันเราขึ้นข้างใน
รับ